ปลั๊กละลายหมดแล้วครับ นี่ เห็นไหม นี่ครับ
Bluetooth mode.
โอ้ยมาแล้ว <laughs> เอาอัปเดตนะครับ นี่ ผมก็ไล่เชื่อมตัวนี้นะครับ เก็บบ่อไหล ไล่เชื่อมฝั่งโน้นก็เสร็จแล้ว ฝั่งนี้เหลือแค่1 2 3เสร็จแล้ว ไฟตัด
เปิดร้อนๆนะ
อะไรร้อนๆ ตัวนี้ทำท้ายก็เสร็จแล้ว ประมาณนี้นะครับ หักประมาณ 45 องศา
ฟาเรนไฮต์
ฮะ
ฟาเรนไฮต์
<laughs> ไหนว่าไม่เจาะ ไหนว่าไม่เจาะ
ต้องเจาะ
อีกแล้วไปดูเลย <laughs> ก็จะเจาะใส่ เหล็กอะไร นี่ครับเหล็กไม้แฟรงค์จำได้ดีนะ ชื่ออะไรไม่รู้เรียกยากนะครับ ก็ปลั๊กตัวเดียวไปเสียบอยู่นู่นตั้งหลายตัวเนาะ ก็ดูอะ เสียบอยู่เส้นเดียวเนาะก็ไม่เนาะ <laughs> มันต้องเอาตัวนี้ไปเสียบนู่นเลย <laughs> นี่บอกว่าจะขาดแล้วนี่เหลืออีกนิดเดียวนี่ ครับ เครื่องตัด อัปเดตไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้กว้าง2.50 เมตรนะครับ สุดยอด
เยอะเลย
อ๋ออันนี้ใส่คู่ใช่ไหม
อืม
หันออกอย่างงี้ โอ้ นี่ความคิดนี่สุดยอดเลยนะ แน่นอนมากครับ
จริงเลย
<laughs> เหล็กไม้แฟรงค์
วาย
วายวะ
วายแฟรง
วายแฟรงค์
ไม้แฟรงค่ะ
<laughs> เสียชื่อเหล็กเขาหมดเลย
โอ้ร่วงโอ้ยเบี้ยวเลย
มันไม่เป็นไรหรอก
จะมาโง่ก็ร่วงได้นะจ๊ะ
มันไม่เป็นไรหรอก มันก็ปิดหมดเหมือนเดิมอ่ะเนี่ย
พอร่วงเลย
รถด่วนเท่แน่นี่
ติดที่ไหนบ้าง
เตะทั่วแต่
เนาะ มันโค้งเนี่ย
ติด ติดแรง ติดแรง ต่อเลยต่อเลย เชื่อมไม่ใช่น้อยๆนะครับ ดู โอ้หลุดแล้วหลุดแล้ว เอามือจับเลย ร้อนหรอก เชื่อมรอบคัน ก็ล็อกน็อตสแรกข้างหลัง2ตัว น่าจะมีอีกนะ
โทษอยู่แล้วแหละ
สแรกก็ จะมีอีก ทั้งหมด6ตัว เย้ ทำเหมือนรู้อะ ไปดูช่างไฟก่อน
ถ้าถามว่าร้อนไหม ร้อนแหละ
นี่จบช่างอะไรมาช่างไฟบ่ อ้าว <laughs> ทำไมมาต่อไฟ
พี่แทงเลย
พูดอะไรวะ
ฮะ
ปืนกลหรือเปล่า
ไม่อยากพูดหรอก
เมื่อกี้เอาจนสายไฟละลายตกตุ๊บเลยครับ
เชื่อมเลย
โหดจัด
เห็นเขาทำมาสวยๆ จับเป็นรู
หืม
เห็นเขาสวยๆ ทำมา จับเป็นรูหมด
เขาทำมาก็เต็ม ไปตัดออก เชื่อมแล้วก็ตัด เชื่อมแล้วก็ตัด
อยู่ที่อีกจูบัน
บ้านเนาะ กัดลังปรวงไปละหอยเนาะ
นี่เลยดักมือ
ฮะ
เลยดักมือ
บ้านได้สด
ได้หมดเลย ถ้าไม่เข้าก็ตัด
ได้
<laughs> นี่ กัดเลย ชอบโรยเนาะ
แน่นี่สดเชื่อมปะ
ทำไมใส่เพลิงเกินใจนี่ โรยไปแล้วไอ้เชื่อม
เจ้าช่างมาตรงนี้เลย จะได้ตรง
แวะบ้านเธอขมุก
กรอยตีนมาไงเนาะ โรย <laughs> เคยโรยนี่
ง่ายเลย
โอ้ ได้แค่นี้ก็ทำคนเดียวได้แล้วนี่ แต่ไม่ให้ทำ แต่ไม่ให้ทำคนเดียวหรอก ช่วงนี้ไม่มีงาน <laughs> ปูแผ่นเลยนี่ เดินสบายเลย เนาะ ไม่ <laughs> จะได้เดินสบายๆ เนาะ กลิ้งเลย
เดินไปได้
โอ้ย